ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วงเช้าๆของวันหยังล่ะพี่น้อง วันพุธเนาะ โอ้ย ผมก็ยาวละ บ่ทันได้มีเวลาไปตัด อากาศค่อนข้างสิเย็นพี่น้อง ร้อนๆหนาวๆ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว มันเป็นจั่งใดบุอากาศช่วงนี้ ร้อนก็ร้อนอีหลี เอ้ย ก็รักษาสุขภาพ มันก็คือว่าล่ะ อากาศมันบ่คือแต่กี้ จากร้อนๆก็มาเย็นๆ มันก็เป็นการเจ็บป่วยได้เนาะ เป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้อง เอ้า เฮาก็มาทักทายกันคือเก่า มันบ่ค่อยว่างพี่น้อง สวยมานี่ก็ยาก ก็คาราคาซัง มื้อนี้ก็สิมาลงให้หั่นล่ะพี่น้อง เทิงไลน์เทิงหยังเพิ่นก็อยากไปเบิ่งตัวเลข ไปเปรียบเทียบอาจารย์อื่นๆเนาะ ก็เห็นหลายอยู่ ก็ว่าสิลงหั่นล่ะ มันยาก บัดนี้ก็เทิงก็คิดนำอยู่ จักสิเข้าจักสิหลุดพี่น้องเอ้ย ก็ลองเบิ่งเนาะ มันเคยเข้า มันสิหลุดจักงวด มันก็คาดบ่ได้ หรือมันสิเข้าโลดก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันก็เพิ่งเฮ็ดมาได้ปีนี้ ปี 68 เนี่ย มันก็เข้ายาวมา หรือมันสิหลุดอีกก็บ่จัก ก็อิหยังเฮาก็ระวังเนาะ มันก็เป็นไปได้เบิด มันก็เป็นหวยคำนวณ มันบ่แม่นหวยมาแต่ไส เป็นหวยคำนวณ บัดนี้เฮาก็สิเล่นหยังก็เล่นระวัง ก็สิมาปล่อยให้ คลิปนี้ก็สิมาปล่อยให้สูตรของเซียนเองครับ ก็สิเป็นตัวใด จั่งใดก็จั่งสิพาไปเบิ่ง ไปเว้าว่ามันสมควรสิเป็นแบบใด เล่นตัวรอง ตัวหลัก ตัวเน้น มันมีตัวใด เพราะว่าใจเซียนก็อยากให้มันเข้าหั่นล่ะพี่น้อง ก็ อดใจบ่ไหวก็คิดนำพี่น้องนั่นล่ะ ก็อยากลงให้เบิ่งอยู่ ลอตเตอรี่ก็บ่ทันได้มาดอกมั้ง เอาไว้โดนก็ คาราคาซังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ เว้าจากันให้มันได้จัก 6-7 นาที8 นาที จั่งไปเบิ่งหวยกัน ก็ งวดนี้มันออกตรงกับวันหยังพี่น้อง วันอังคารบ่ วันอังคารแม่นบ่พี่น้อง วันเบิ่งบ่ผิด แต่ว่างวดนี้เฮ็ดแล้วมันเป็นล่างอย่างเดียวหรือมันสิแล่น มันหลุดแล้วมันสิแล่นขึ้นบนคือจัง งวด79บ่พี่น้อง พอมันหลุดไปเรื่อยๆมันนับหนึ่งนี่บัดนี้ถ้ามันเข้ามันสินับหนึ่ง ก็เป็นไปได้เฮาก็กันไว้ กันบนล่าง เสี้ยนก็จับให้หาหางคือเก่านั่นล่ะ มันก็ลัดหน้าลัดหลัง คันจับน้อยก็สิ บ่พากันจับเอาก็สิว่า เห็นบ่งวดอัน50 50หรือ45 45บางคนว่าเอาไม่เป็นบัดว่าเอ้าคันบ่จับให้ก็เอาบ่เป็นเด้อ ก็จักสิว่าจั่งใด ก็เขียนว่าเด่นก็เด่นให้อยู่ก็บ่ได้จับคู่ก็เฮ็ดแต่ในตารางไปให้บางคนเพิ่นเอาบ่เป็น ก็จักสิว่าจั่งใด เฮาก็ จักสิจับใส่มือจั่งใดจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะยามมันเข้าบัดเอาบ่ได้ยามมันบ่เข้าบัด ลงทุนหลายก็เจ็บพี่น้อง เอาเฮาก็พูดจากันพอสมควรแล้วเฮาก็สิพาไปเบิ่งหวยครับ อ้าว เห็นบ่นี่พี่น้อง โอ้ยคือบังแท้ เดี๋ยวๆยับกล้องจักหน่อยก่อน ติดขากล้องเดี๋ยวเด้อ งวดนี้ก็ได้ ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อโอ้ย บ่ได้พับกระดาษเดี๋ยวพับกระดาษกันมันกว้างโพด งวดนี้มันก็ได้ ศูนย์พี่น้อง เนี่ย ได้ศูนย์เนาะนี่ เห็นบ่นี่เอานี่ ได้ศูนย์ บัดนี้อธิบายสิอธิบายตัว คันพับมันก็เด้งซะเด้ ไอ้ อยู่ในตารางนี่มันก็เด่นก็เด่นบอกว่าเด่นอยู่เนี่ย มันเป็นเลขซ้ำๆกันเด้อพี่น้องเบิ่งสังเกต เห็นบ่6มีตั้ง3ตัว3มีตัวหนึ่ง5มีตัวหนึ่ง บัดนี้ก็จับคู่จับคู่ก็เอาตัวนี้ละก่อนนะ6เอ้ยยัง09 06ก็ค่อยมาจับซุมนี้6มันหลายตัวมันก็เลยเป็นเลขหน่อยหาง มันสิคืองวด50ล่ะพี่น้อง บัดนี้ มาจับคู่ก็09 06 05 03ตกกันมาแต่ไส มันเป็นของอีกสูตรคล้ายๆกันล่ะพี่น้องมันติด2นอกจาก3แล้ว มันสิอยู่หม้องนี้เลข2ก็เลยหามันเป็นสูตรนั้นมันเข้าก็สิว่า คือบ่ลงให้เบิ่ง ก็เลยเป็น02เด้อพี่น้องตัวนั้นก็ได้0พี่น้อง ตัวนั้นก็ได้0ส้น0เลยพี่น้องมันสิมาบ่ สูตรที่ว่าสูตรบนน่ะนะ ส้น0คือกันแต่ว่ามันผิดกับมันสิมี2อยู่ในนี้ นะ มันสิเป็น6652จังซี่นะอันนี้มันเป็น6653โอ้ยสามบ่มาบางยาเนาะพี่น้องเนาะกล่อมๆเลยเนาะพี่น้อง บางยานี่โอ้653ถ้าพี่น้องเดี๋ยวสิเว้าลัดไว้เด้อ พี่น้องถ้าตัวนี้บ่มา ถ้ามันสิหลุดนะ พี่น้องก็จับเหรียญน้ำเด้อนี่เด้อ53บ่เกี่ยวกับ0จังซี่53 63หรือ65 69จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้อง จับเป็นบ่ ถ้าสิจับให้ก็ว่าหลายหาง อันนี้เอาตามสูตรเซียนก่อนนี่ พี่น้องจับกันเด้อ อย่าลืม บางเทื่อมันมีตะเฮ็ดถอยหลังไปมันมีมากเลยกัน อันนี้บ่เข้าพี่น้อง อันนี้สิเข้าจับกันพอดีเลยเนี่ยบ่หลายตัวหรอกพี่น้อง69 59วันนี้63 53หรือสิจับให้เบิ่งบ่พี่น้องบางคนมันก็จับบ่เป็นก็สิว่าเอ้า เดี๋ยวสิจับให้อย่าว่าหลายหางเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจับแป๊บนึง กันพี่น้องกัน หลักเก้าเนาะหลักเก้ามีหยังแน่9 5จับเป็นหลักให้โลด บางคนก็สิว่าโอ้ยหลายหางบ่แม่นก็คือเฮ็ดให้เบิ่ง หามันออกมาแล้วก็สิว่า คือบ่จับให้เบิ่งแหน่จังซี่นะความหมาย บัดนี้หลักหามีหยังแหน่หลักหาเนาะโอ้ย เอาแขนๆแล้วพี่น้องอย่าให้มันหลุด 56นะ ก็สิว่าหลายหางอัน5995เอามันเป็นเลขตัวกลับมีหยังอีกบัดนี้ เบิดละมั้งพอแล้ว อันศูนย์บ่จับดอกมันมีศูนย์อยู่ เอา แค่บอกพี่น้อง จับให้เบิดทุกตัวเลยคิดว่า เหลือตัวใดพี่น้องก็จับเอา66บ่จับดอกเนาะ66บ่เอาดอก นี่ล่ะ เพราะว่า เซียนก็จับตามสูตรนี่ล่ะถ้าศูนย์บ่มามันสิมาซุมนี้ เคยมาคือกันในตารางนี่มันสิจับมาเวียงกัน เด้อพี่น้องเด้อเข้าใจตามนั้น แต่ว่าเซียนนี่เน้นซุ่มในสูตร เนี่ย ถ้าศูนย์บ่มามันสิมาซุมนี้ทันทีนี่69ก็งามอยู่ ก็มีตัวหนึ่งอีกติด2นี่ดิลืมโอ้ย เอาจับ92แล้วก็62 52เอาโอ้หลายตัวพี่น้องเอ้ยเอาพิจารณาเอาละไป เนาะ เบิดเกลี้ยงแล้วพี่น้องมีสำเร็จละ เอาแคบเอา เข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ลงให้แล้วงวดนี้ กับสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง FC มีโชคมีหมัน ร่ำร่ำรวยๆ สุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ